มึงนี่มันเลวมาก ไอ้ชัดมึงก็เหมือนกัน มึงก็รู้อีฝนเนี่ยมันลูกกู มึงจะเอามันทำเมียได้ด้วยเหรอฮะ มึงนี่มันชั่วมาก
แม่ พอแล้วแม่อย่าว่าลุงเลย
มึงรู้ไหม ว่าที่มึงทำอยู่เนี่ย ก็มึงขายตัวให้ไอ้เลวนี้เพื่อเงิน
แม่พูดอะไรอ่ะ แม่พูดแรงเกินไปนะ หนูไม่ได้ขายตัว หนูก็ทำเหมือนที่แม่ทำนั่นแหละ ทำไมอ่ะ หนูมีความสุข แม่ก็ควรดีใจไม่ใช่เหรอ ของที่แม่กินแล้วอ่ะ ใช้แล้ว แบ่งให้หนูบ้าง ไม่ได้เหรอ
อีฝน มึง
ตอนนี้ก็อยู่ที่หนูฝนแหละ ว่าจะเอายังไง ในเมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว
หนูก็ต้องเลือกความสุขสบายของหนูสิคะ หัวแม่อะหนูขอนะคะ
มึงไม่น่าเกิดมาเป็นลูกกูเลย วันนี้วันหยุดทั้งทีเราไปหาอาหารอร่อยอร่อยทานกันดีไหมคะ
อืม ก็ดีเหมือนกันนะ เราไม่ได้ทานอะไรข้างนอกกันตั้งนานแล้วนี่ แล้วเดี๋ยวก็แวะไปช้อปปิ้งสบายคุณด้วย
อืม คุณน่ะก็ดีกับฉันแบบนี้เสมอ ทั้งๆที่รู้ว่าฉันน่ะเป็นม่ายแล้วก็มีลูกติด คุณก็ยังไม่เคยรังเกียจฉันเลย แบบนี้เนี่ยจะไม่ให้ฉันรักได้ยังไงล่ะคะ ตั้งแต่ฉันมาอยู่กับคุณเนี่ยชีวิตฉันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
เพราะคุณเป็นเมียผมอะผมจะไม่รักคุณได้ยังไงอะ
<laughs> นะ ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลค่ะแม่ นี่ฝนนะคะ แม่ทำอะไรอยู่เหรอคะ
แม่นั่งดูทีวีอยู่นะลูก อืมฝนเป็นยังไงบ้างลูกสบายดีไหม
สบายดีค่ะแม่ อืมแม่คะ ปีนี้หนูก็จบม หก แล้ว หนูกะว่าจะไปทำงานต่อที่กรุงเทพอะค่ะ แต่ว่าพ่อบอกว่าถ้าสมมติว่าไปตัวคนเดียวพ่อไม่ไว้ใจ ก็เลยอยากจะถามแม่ว่าฝนไปอยู่ด้วยได้ไหมคะ
เออ ฝนจ๊ะ พอดีว่าตอนนี้เนี่ย แม่มีแฟนใหม่แล้วอะจ๊ะ แล้ว ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวแม่ขอลอง ปรึกษาลุงเขาก่อนได้ไหมลูก
แม่ลองคุยให้หน่อยได้ไหมคะ หนูอยากไปที่กรุงเทพจริงๆอะค่ะ ถ้าหนูได้ไปเรียนที่กรุงเทพนะ หนูจะเป็นเด็กดี ไม่ดื้อ ไม่เกเรเลยค่ะ จะตั้งใจเรียน แล้วถ้าหนูอะเรียนจบนะ เดี๋ยวหนูออกมาเองค่ะ หนูไม่รบกวนแม่ตลอดแน่นอนค่ะ
จ้าลูก ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวแม่ลองคุยกับลุงก่อนนะ แล้วถ้าได้เนี่ยเดี๋ยวแม่ไปรับนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะแม่ งั้นหนูรอนะคะ
จ้าสวัสดีค่ะลูก
ลูกสาวโทรมาเหรอ
ใช่ค่ะ พอดีว่าฝนน่ะเขาจบม หก แล้ว เขาอยากจะมาเรียนต่อที่ในกรุงเทพมาจ้ะ แล้วเขาอยากจะมาอยู่กับยา ก็เลยว่าจะถามคุณว่าถ้าเอาลูกมาอยู่ด้วยอ่ะจะได้ไหมคะ
<laughs> ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ดีซะอีก ลูกสาวคุณมาอยู่ คุณจะได้ไม่เหงาไง
อืม ขอบคุณมากเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ยาไปรับฝนเลยนะคะ
ได้เลยจ้ะ
อืม ขอบคุณมากเลยค่ะพี่
เนี่ยลูกคุณก็เหมือนลูกผมเลยนะ
อืม ขอบคุณค่ะ
อืม
เข้ามาเลยลูก อันนี้บ้านแม่เอง แล้วแม่ก็เตรียมห้องนอนให้หนูไว้ข้างบนนะลูกนะ
โห บ้านแม่นี่สวยจังเลยค่ะ หนูอ่ะอยากมีบ้านแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
อยากอยู่บ้านสวยๆ ก็ต้องทำตัวดีๆ ตั้งใจเรียน แล้วก็อย่าดื้อ อย่าซน อย่าเกเรนะลูกนะ
ค่ะแม่
แล้วอยู่บ้านน่ะ ก็ต้องช่วยกันทำงานบ้านด้วย <laughs> อ้าว กลับมาแล้วเหรอคะ นั่งกันค่ะ ฝน สวัสดีคุณลุงสิลูก อันนี้แฟนแม่
สวัสดีค่ะคุณลุง หนูฝนนะคะ ยังไงก็ขอรบกวนคุณลุงด้วยนะคะ
โตขึ้นมากเลยนะ ลูกสาวคุณนี่ยิ่งโตยิ่งสวยเหมือนคุณเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจนะ คิดซะว่าเป็นบ้านของหนูก็แล้วกัน
ขอบคุณค่ะคุณลุง
ค่ะ งั้นขึ้นไปดูห้องกันดีกว่าลูกนะ แม่จัดไว้ให้ข้างบน ยาขอตัวก่อนนะคะ ไปลูกกระเป๋าไป <laughs> ไปค่ะ อืม ขยันแต่เช้าเลยนะลูกสาวแม่ ขยันให้ได้แบบนี้ทุกวันล่ะ
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายไงล่ะคะแม่
ดีแล้วจ้ะลูก แล้วก็ทำตัวดีๆด้วยนะ อืม เดี๋ยวแม่จะออกไปทำธุระข้างนอก ว่าจะกลับมามืดๆน่ะ แล้วก็ไม่ต้องรอแม่กินข้าวนะลูกนะ
ได้ค่ะแม่ หนูอยู่คนเดียวได้แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
จ้ะ แล้วแม่ไปก่อนนะ
ค่ะ อ้าวคุณลุงตื่นเช้าจังเลยนะคะ หิวไหมคะเดี๋ยวหนูไปหาอะไรให้กินค่ะ
ก็เริ่มหิวนิดหน่อยแล้วล่ะ แล้วนี่แม่หนูไปไหนอะลุงไม่เห็นเลย
อ๋อแม่ออกไปทำธุระข้างนอกอะค่ะกลับประมาณดึกๆเลยแล้วแถมแม่ยังบอกอีกนะคะว่ากินข้าวก่อนเลยไม่ต้องรอค่ะ
แล้วหนูหิวยังอะไปกินพร้อมกันก็ได้นะ
ไม่เป็นอะไรดีกว่าค่ะเดี๋ยวหนูทำความสะอาดบ้านดีกว่าค่ะ
อืม แล้วนี่มหาลัยใกล้เปิดยังอะ
ก็เปิดประมาณอาทิตย์หน้าค่ะ
อืม แล้วนี่หนูวางแผนที่จะใช้ชีวิตในกรุงเทพยังไงบ้างอะ เล่าให้ลุงฟังหน่อยสิ
หนูก็จะเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยอะค่ะ ถ้าสมมติว่าเรียนจบแล้วก็จะทำงานใกล้ๆแม่
อืม ไอการใช้ชีวิตเป็นเด็กมหาลัยนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ไหนจะต้องตั้งใจเรียน ไหนจะต้องแข่งกับเพื่อนในเรื่องการแต่งตัว รถที่จะขับไปมหาลัย หรือว่าพวกกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรพวกเนี้ย ถ้าหนูทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย มันคงจะใช้ชีวิตอย่างนั้นไม่ได้อะ
คุณลุงหมายความว่ายังไงอะคะ
ก็คนเราก็ต้องเลือกทางที่สบายให้กับตัวเองทุกคนแหละ เหมือนแม่หนูไง ที่เลือกที่จะทิ้งพ่อหนูแล้วมาอยู่กับลุง ก็เพราะว่าลุงมีเงิน และถ้าหนูอยากสบาย อยากมีรถมีของใช้สวยๆ หนูก็เลือกทางเดียวกับแม่ก็ได้นะ ลุงไม่ถือ
คุณลุงพูดแบบนี้หมายความว่าอะไรอะคะหนูงง
อืม เด็กเนาะเด็ก ไร้เดียงสาจริงๆ แต่แบบเนี้ยลุงก็ชอบนะ งั้นลุงพูดตรงๆเลยนะ หนูก็แค่มาเป็นเมียลุงเหมือนอย่างที่แม่หนูเป็นไง แล้วหนูอยากจะได้อะไรนะ หนูบอกลุง เดี๋ยวลุงซื้อให้ทุกอย่างเลย หนูก็รู้ว่าลุงมีเงินขนาดไหน
คุณลุงพูดอะไรอะคะถ้าแม่รู้แม่ต้องโกรธมากแน่ๆเลยอะค่ะหนูไม่ทำหรอก
เอานะยังไม่ต้องรีบตอบลุงตอนนี้ก็ได้ ลุงมีเวลาให้ตั้งเยอะ ลุงรอได้ ไว้หนูคิดได้เมื่อไหร่ก็ค่อยมาบอกลุงนะ ยังไงก็คิดให้ดีๆแล้วกัน แล้วหนูจะมีเหมือนอย่างที่คนอื่นเขามีกัน ทั้งรถยนต์ เสื้อผ้า รองเท้าหรูๆ แล้วก็โทรศัพท์เครื่องใหม่ได้ไง ยังไงก็ เก็บไปคิดดูแล้วกันนะ
เอ้ากลับมาแล้วเหรอจ๊ะคนเก่งของแม่
ค่ะแม่
แล้วทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ คงจะเหนื่อยละสิทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ก็เหนื่อยแบบนี้ละลูกเออว่าแต่ ไปเรียนมาเดือนหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ เข้ากับเพื่อนๆได้ไหม
ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็เหนื่อยมากพอแหละ นี่หนูยังต้องมาทนแรงกดดันของเพื่อนๆอีกอะ
เอ้า เพื่อนหนูว่าอะไรล่ะไหนลองเล่าให้แม่ฟังสิ
ก็เพื่อนหนูแต่ละคนนะดิแม่ มีแต่ลูกคุณหนูทั้งนั้นเลยอะขนาดใส่ชุดนักศึกษานะ ยังแต่งตัวแบรนด์ดังๆกันเลยอะบางคนนะแม่ มีคนขับรถส่วนตัวไปส่งถึงมหาลัยเลยอะ
เอ้า แล้วยังไงล่ะ ฟังดูแล้วก็ไม่เห็นน่ากดดันอะไรเลยหนูจะเอามาเครียดทำไมอะลูก
ก็แม่ดูหนูดิ หนูไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเขาอะหนูไม่อยากเป็นแกะดำของเพื่อนๆนะ แม่รู้ไหมขนาดหนูนั่งรถเมล์ไปมหาลัยอะเพื่อนยังมองหนูกันหมดเลย นึกว่าหนูไปฆ่าใครตายอย่างนั้นอะ
นี่ ทำไมเราต้องไปเหมือนคนอื่นเขา เราไปมหาลัย เราไปเรียนเราไม่ได้ไปอวดรวยกับเขา แล้วตอนนี้เนี่ยหนูก็ทำงานเองแล้วอยากได้อะไรอ่ะก็ซื้อเอาสิ
แม่พูดอย่างกับว่างานที่หนูทำมันได้เงินเยอะขนาดนั้นอะ เงินแค่นั้นอะมันจะไปพออะไรอะ
แล้วหนูจะให้แม่ทำยังไงอะลูก
แม่ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นอะแม่ช่วยอะไรหนูไม่ได้หรอก พูดไปแม่ก็ไม่เข้าใจ
เอ้า
ไปละ
ไม่อธิบายจะเข้าใจยังไงล่ะ ยังไงวะ
คุณลุงคะ
อ้าว ไปไหนเลยจ้าฝน วันนี้แต่งตัวซะสวยเลยนะ วันนี้ลุงหยุดนะ แล้วเราล่ะ ต้องไปเรียนไหม ไหนจะต้องไปทำงานอีกไม่ใช่เหรอ
หนูลาออกจากที่ทำงานแล้วอะค่ะ ส่วนเรื่องมหาลัย หนูอยากให้คุณลุงซื้อรถยนต์ให้หนูสักคันได้ไหมคะ
นี่หมายความว่า หนูตกลงตามที่ลุงเสนอไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูคิดดีแล้ว หนูอยากสบาย หนูอยากหรูๆเหมือนเพื่อนบ้างอะค่ะ หนูอยากมีตัวตนในสายตาของเพื่อนๆบ้าง
หนูคิดถูกแล้วล่ะ ลุงให้หนูได้ทุกอย่างอ่ะ อย่าว่าแต่แค่รถยนต์เลย เงินทองกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าหรูๆ หรืออะไรที่หนูอยากได้นะ หนูบอกลุงมาเลยลุงจะรีบจัดให้เลย
ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ
ว่าแต่ แม่หนูไม่อยู่ ลุงว่าเราไปทำอะไรก่อนเราไปซื้อของดีไหม
ฝนไปไหนมาลูก ฝนแม่เรียกไม่ได้ยินเหรอ
ฮะ แม่เรียกหนูเหรอคะ
กลับมาก็ไม่ทักทายแม่เลยนะมัวแต่เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็เดินหกล้มหกลุกกันพอดี
ก็โทรศัพท์รุ่นนี้นะสิคะ หนูเพิ่งซื้อมาใหม่ หนูยังใช้ไม่ค่อยเป็นเลยอะค่ะ กำลังศึกษาอยู่
ซื้อโทรศัพท์ใหม่ ไหนมาดูสิ โอ้ยโทรศัพท์เครื่องนี้มันหลายหมื่นเลยนะ นี่แกไปเอาเงินจากไหนมา
แม่อย่าถามได้ไหม หนูมีปัญญาหาเงินก็พอแล้ว
อ้าว แล้วนั่นกุญแจรถ แกไปเอารถใครมาขับ ฮะเดี๋ยวรถเขาเป็นรอยเนี่ยแกมีปัญญาซ่อมให้เขาเหรอ เอากลับไปคืนเขาเลย
โอ๊ยแม่ เนี่ยกุญแจรถของหนูเอง หนูเพิ่งซื้อรถมาใหม่ จะอะไรนักหนาเนี่ย
ฮะ โทรศัพท์ก็ซื้อใหม่รถก็ซื้อใหม่ ไหนยังข้าวของที่แกถือพลุงพลังมาอีกนี่มันไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะ แกไปเอาเงินมาจากไหน แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยงานที่แกทำมันก็ไม่ได้เงินเยอะขนาดนั้น แกบอกแม่มาเลยนะ ว่าแกไปเอาเงินที่ไหนมา อย่าบอกนะว่าแกไปขโมยเข้ามาเนี่ย
โอ๊ยแม่ ของพวกนี้ก็เป็นของของหนู เงินพวกนี้ก็เป็นเงินของหนู แล้วหนูก็ไม่ได้ไปขโมยของใครเขามาด้วย รำคาญอะไปอาบน้ำดีกว่า พูดกับแม่ก็ไม่เข้าใจ
นี่ ไอ้ฝนแกกลับมาคุยกับฉันก่อนเลยนะ มันไปเอาเงินที่ไหนมาเยอะแยะวะ ซื้อรถซื้อโทรศัพท์
นี่นั่งเล่นแต่แท็บเล็ตทั้งวันนะไม่เบื่อบ้างเหรอจ๊ะ
ไม่เบื่อค่ะ ขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะ ที่ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้หนูอะแล้วก็ของอีกตั้งมากมายเลยอะ
<laughs> แหมของเล็กน้อยแค่นี้ก็ลุงบอกแล้วไงถ้าหนูไม่ดื้อกับลุงนะอยากได้อะไรลุงให้หมดเลย
คุณลุงใจดีจังเลยอะมีหน้าล่ะ แม่ถึงมาอยู่กับคุณลุง รู้งี้นะ หนูว่ามาอยู่กับคุณลุงตั้งนานแล้ว ไม่น่าตัดสินใจนานเลย ให้ไปทำงานงกตั้งนาน เสียดายเวลาเงินก็น้อย
แหม หนูก็อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับแม่หนูสิ หนูเองทั้งสวยกว่าเด็กกว่าขาวกว่าตั้งเยอะ
คุณลุงก็พูดไป
อีฝน เพราะอย่างนี้นี่เองใช่ไหมฮะมึงถึงมีเงินไปซื้อข้าวของมากมาย มึงนี่มันเลวมาก ไอ้ชัดมึงก็เหมือนกัน มึงก็รู้อีฝนเนี่ยมันลูกกู มึงอยากเอามันทำเมียได้ด้วยเหรอฮะ มึงนี่มันชั่วมาก
แม่ พอแล้วแม่อย่าว่าลุงเลย
มึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าแม่ มึงก็เหมือนกัน มึงอะลูกกูแท้ๆเลยนะ แต่มึงกล้าทำแบบนี้กับกูเหรอฮะไอ้ชั่วเนี่ยมันก็ผัวกู สองคนมึงเนี่ยหักหลังกู เพื่อที่มึงจะเอาเงินไปซื้อข้าวของแค่นี้เองเหรอ มึงอย่าบอกนะ ว่าที่มึงทำเนี่ย ทำเพื่อรถยนต์ เพื่อโทรศัพท์ แล้วก็ของแบรนด์เนมบ้าๆบอๆของมึงอะ มันสิ้นคิดสิ้นดี มึงรู้ไหม ว่าที่มึงทำอยู่เนี่ย ก็มึงขายตัวให้ไอ้เลวนี้เพื่อเงิน
แม่พูดอะไรอ่ะ แม่พูดแรงเกินไปนะ หนูไม่ได้ขายตัว หนูก็ทำเหมือนที่แม่ทำนั่นแหละ ทำไมอ่ะ หนูมีความสุข แม่ก็ควรดีใจไม่ใช่หรอ ของที่แม่กินแล้วอ่ะ ใช้แล้ว แบ่งให้หนูบ้าง ไม่ได้หรอ
อีฝน มึง มึง มึงกล้าพูดแบบนี้กับกูเหรออีลูกเลว มึงนี่มันเลวมาก ไอ้ชัด มึงนี่ไม่รู้จักพอจริงๆเลยนะ ฮะ ต่อไปมึงจะเอายังไง ฮะ
ก็น่าจะรู้นะว่ากูจะเอายังไงอะ หนูฝนทั้งเด็กกว่าขาวกว่า สวยกว่า ยังไงก็ต้องเลือกหนูฝนอยู่แล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่หนูฝนแหละ ว่าจะเอายังไง ในเมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าหนูเลือกที่จะไปพร้อมแม่ ก็ต้องคืนของของลุงทั้งหมดมา แต่ถ้าหนูจะอยู่ต่อ ของทั้งหมดจะเป็นของหนู แล้วหนูอยากได้อะไร ลุงจะหามาให้ เลือกเอาก็แล้วกัน
หนูก็ต้องเลือกความสุขสบายของหนูสิคะ ผัวแม่หนูขอนะคะ หนูเลือกที่จะอยู่กับลุง หนูไม่อยากไปลำบากกับแม่
ไอ้ลูกเลว มึงไม่น่าเกิดมาเป็นลูกกูเลย
ไม่เป็นไรนะ ปล่อยแม่เขาไปเถอะ หนูอยู่กับลุง ลุงจะดูแลหนูเอง หนูอยากจะได้อะไรเดี๋ยวลุงจะรีบไปโอนให้เลย
จริงเหรอคะคุณลุง คุณลุงอย่าโกหกหนูนะ คุณลุงจะมาเป็นชื่อหนูจริงเหรอ
จริงสิจ๊ะเดี๋ยวลุงจะรีบไปโอนให้เลย
ขอบคุณคุณลุงค่ะ คุณลุง รถของหนูอยู่ที่ไหนอะ
รถของหนูเหรอ ลุงก็เอาไปขายแล้วสิ
คุณลุงทำแบบนี้ได้ยังไงอะไหนคุณลุงบอกจะโอนให้หนูไง
ทำไมลุงจะทำไม่ได้ นอกจากลุงจะขายรถไปแล้ว เรายังต้องเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านลุงเดี๋ยวนี้
คุณลุงหมายความว่ายังไงอะ
ก็หมายความว่าเมียใหม่ของลุงจะเข้ามาอยู่แล้วนะสิ
คุณลุงจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ หนูก็เมียลุงเหมือนกันอะ ถึงลุงจะมีเมียใหม่อะก็ไม่ใช่มายึดบ้านหนูมายึดรถหนูแบบนี้ แล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนกินข้าวอะ คุณลุงไม่สงสารหนูหรอ
ทำไมลุงจะทำกับหนูไม่ได้ ขนาดหนูเป็นลูกสาว ยังกล้าทำกับแม่แท้ๆของตัวเองได้เลย ไม่ห่วงเลยว่าเขาจะไปไหน ไม่สนใจว่าเขาจะมีเงินซื้อข้าวกินไหม แต่เอาเถอะ ลุงไม่สนใจเรื่องนั้นหรอก เพราะมันเป็นเรื่องระหว่างหนูกับแม่ของหนู แต่ว่าตอนเนี้ย หนูต้องรีบเก็บเสื้อผ้าไปเลยอย่าให้ลุงโมโหนะ
คุณลุงทำไมคุณลุงทำอย่างนี้ทำไมคุณลุงใจร้ายแบบนี้
รีบออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นจะให้พวกคนงานมาลากตัวไป บอกให้ไปไง ไปได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ว่าไงน้องจะไปไหนอ่ะ
อย่าเข้ามานะ
หืม เอ้ย
อย่าอย่ามาจับ อย่า
เฮ้ยโอ้ทำเป็นห่วงตัวห่วงตัว
ไปนะ
ไอ้ ห่วงเนื้อห่วงตัวเหรอ
ไป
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 ยี่
ไป ไป ไป